สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซอกแซก วันนี้เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆ ที่จะช่วยให้ภาษาอังกฤษของคุณพัฒนาไปอีกขั้น พร้อมแล้วใช่ไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกคำศัพท์ดีๆ ที่เรานำมาฝากกันทุกวัน วันนี้จะมาเสนอคำว่า Polite แปลว่า สุภาพ มีมารยาท 1. Please be polite when you talk to your elders. แปลว่า โปรดสุภาพเมื่อคุณพูดคุยกับผู้สูงอายุ 2. It's polite to say thank you when someone helps you. แปลว่า การพูดว่า ขอบคุณ เมื่อมีคนช่วยเหลือคุณ ถือเป็นมารยาทที่ดี เป็นยังไงบ้างครับ คำศัพท์วันนี้ ลองนำไปใช้ในชีวิตประจำวันดูนะครับ ยิ่งใช้บ่อย ยิ่งจำได้ดี อย่าลืมทบทวนคำศัพท์ที่เราเรียนกันวันนี้อีกครั้งนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ให้เพื่อนๆได้ดูด้วย และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคำศัพท์ดีๆ ในวันพรุ่งนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ